อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ ครูชื่อ KruAminoh มะมิงล้อค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วิทยาศาสตร์ที่นักเรียนคิดว่าเป็นเรื่องยาก ให้กลายเป็นเรื่องง่ายได้เลยนะคะ วันนี้พวกเรา จะไปทดลองและหาคำตอบและสรุปผลการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่เอ๊ะวันนี้เราจะมาทดลองอะไรเอ่ย นักเรียนเห็นไหมคะบนโต๊ะของคุณครูนั้นประกอบไปด้วยอะไรเอ่ยอ่าใช่แล้วนะคะ มีข้อแรกมีอันแรกเลยนะคะ นั่นก็คือขวดน้ำ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bottle และต่อไปตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือหลอด หลอดนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะหลอด หลอดในภาษาอังกฤษเรียกว่า straw และตัวสุดท้ายเลยนะคะ นี่ทิชชู่นะคะ ทิชชู่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า tissue paper อ่า นั่นแหละค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาทดลองในเรื่องหลอดหมุนได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูค่ะว่าการทดลองของหลอดหมุนได้นั้น โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามเอานิ้วมือของตัวเองไปสัมผัสกับหลอด แล้วจะทำอย่างไรให้หลอดนั้นหมุนได้เองล่ะคะอืมนักเรียนสงสัยไหมคะว่าจะทำอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ นักเรียนเอาหลอดนะคะ หลอด แล้วก็ไปวางไว้บนขวดเลยนะคะอ่าให้มันอยู่แนวนี้แนวนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนลองเอานิ้วชี้ของนักเรียน ดันหลอดเข้าไป หมุนไหมคะ ไม่หมุนใช่ไหมคะ ทำยังไงก็ไม่หมุน อ่า นั่นแหละค่ะ ต่อแล้วจะทำยังไงเอ่ย นักเรียนคิดออกไหมคะ ทำยังไงดีเนาะ อ่า ใช่แล้วนะคะ เรามีตัวช่วยนั่นก็คือทิชชู่นั่นเอง เราก็เอาหลอดนี้ และเอาทิชชู่ มาถูกับหลอดเลยนะคะ ถู ถูไปเลยค่ะ ถู ถูทั้งสองด้านเลยนะคะ คุณครูจะถูทั้งสองด้านเลย ด้านนี้ด้วย ถูไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอามาวางไว้บนฝาขวดเหมือนเดิม ทีนี้เอานิ้วชี้ของนักเรียนไปดันหา นักเรียนเห็นไหมคะว่า หลอดนั้นก็จะหมุนตาม นิ้วของเราโดยที่เราไม่ได้สัมผัสกับหลอดเลยนะคะนักเรียน อ่าเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะการทดลองของวิทยาศาสตร์ในวันนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าหลอดหมุนได้ ใช่ไหมคะ หลอดหมุนได้นั่นเพราะอะไร เราไปดูกันเลยนะคะว่าผลการทดลองของหลอดหมุนได้นั่นเพราะอะไร แล้วก็ครูก็จะซูมภาพ เพื่อให้นักเรียนดูชัดๆกันอีกทีนะคะ สรุปนะคะ เพราะอะไรหลอดถึงหมุนได้ก็เพราะว่าหลอดนั้นทำมาจากพลาสติก แล้วเมื่อเราเอากระดาษทิชชู่นั้นไปถูกับหลอดแล้ว แล้วเอาหลอดไปวางไว้บนขวดน้ำทำแล้วเอานิ้วมือของเราชี้ตาม ชี้หมุนหลอดนั้นก็จะทำให้หลอดนั้นหมุนตามนิ้วชี้ของเรา จะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ เอ๊ะไฟฟ้าสถิตนั้นคืออะไรคะ นักเรียนทราบไหมคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูอธิบายก่อนนะคะว่าไฟฟ้าสถิตนั้นก็คือปรากฏการณ์ที่ประจุไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบ บนวัตถุที่ไม่เท่ากัน โดยปกติแล้วจะแสดงออกในรูปแบบของการดูดและการผลักนั่นเองค่ะ มันจะเกิดประกายไฟเล็กๆแต่ไม่ถึงอันตรายค่ะ ตัวอย่างเช่นตอนที่นักเรียนหวีผมในฤดูหนาว แล้วจะทำให้หน้าผมของนักเรียนตั้งขึ้นเหมือนกัน หรืออีกอย่างหนึ่ง ในเวลาที่นักเรียนเล่นสไลเดอร์ แล้วผมของนักเรียนไปสัมผัสกับเครื่องเล่นสไลเดอร์ ก็จะทำให้ผมของนักเรียนตั้งนั่นเองค่ะ นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ นักเรียนเข้าใจกันแล้ว เรื่องของไฟฟ้าสถิตและการทดลองของหลอดหมุนได้นั่นเอง นักเรียนสามารถทดลองหลอดหมุนได้นี้ได้นะคะที่บ้าน และอย่าลืมที่จะชวนผู้ปกครองนั่งข้างๆ เพื่อการทดลองนี้จะได้มีความปลอดภัยค่ะ และสุดท้ายนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ